ความสุขไม่ได้เกิดแค่ตอนถึงเป้าหมาย แต่เกิดขึ้นได้ตลอดการเดินทาง เพียงหยุดพักและชื่นชมมันค่ะ หากมัวแต่หวังว่าจะมีความสุขก็ต่อเมื่อเดินทางไปถึงเป้าหมาย เราอาจจะเหมือนคนที่หลับตาเดินตลอดทาง ที่อาจจะพลาดสิ่งสวยงามและความสุขเล็กๆระหว่างทาง ที่ค่อยๆเติมให้พวกเราได้พบความสุขที่แท้จริง เมื่อถึงปลายทางก็ได้ อย่างเช่นเรื่องราวของโจจากเรื่องโซลอัศจรรย์วิญญาณอลเวง ภาพยนตร์แอนิเมชันจากดิสนีย์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังดิฉันณัฐชยนันท์และคุณกำลังฟัง 4 Minute Podcast You're listening to The Better Life ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ภาพยนตร์เรื่องอัศจรรย์วิญญาณอลเวงลอง search ดูเป็น teaser กันก่อนก็ได้นะคะ คุณผู้ฟังเป็นภาพยนตร์ที่เป็นแอนิเมชันสำหรับเด็กค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เด็กเสมอไป หากดูแล้วดูจากนัยยะที่ซ่อนอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในหนัง ถ้าผู้ใหญ่ดูเนี่ยก็ต้องอินแล้วก็ต้องซึ้ง เพราะว่ามันมีหลายแง่คิดที่สามารถเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อโลก และทำให้เราได้ตระหนักถึงการเดินทางเพื่อบางอย่างในชีวิตในขณะที่เราเนี่ยเป็นอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ฟัง เป็นหนังที่ดำเนินเรื่องราวผ่านชีวิตของโจการ์ดเนอร์ ครูสอนดนตรีเข้าว่าอยากจะมีชีวิตที่จะยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จแต่เขากลับทำอะไรเดิมๆที่ไม่ได้พาชีวิตของเขานั้นไปไหน แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเขาได้มีโอกาสได้ไปเล่นดนตรีในวงดนตรีที่เขาชื่นชอบนั่นเองค่ะ ในเย็นวันนั้นโจรู้สึกว่ายิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จแต่เขาก็ได้พลัดตกท่อทำให้เขาเสียชีวิตก่อนวัยอันควร การผจญภัยในชีวิตหลังความตายของโจนั้นทำให้มุมมองของโจเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เรื่องราวของโจไม่ได้เพียงสะท้อนถึงชีวิตของคนที่ไม่อยู่กับปัจจุบันเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงแนวคิดที่ว่าเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน อย่าเอาก้าวที่หนึ่งของเราไปวัดกับก้าวที่ร้อยของใคร เพราะหลังม่านความสำเร็จของเราไม่มีทางรู้เลยว่ามีกี่บาดแผลที่เขาต้องประสบพบเจอมา การออกเดินทางตามหาความสุขในชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยทางแยกที่หลากหลายและก็แตกต่าง บางครั้งประตูบานหนึ่งเปิดใส่หน้าเราอาจจะเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องก้าวไปเปิดประตูบานอื่นที่กำลังอ้าแขนรอรับเราอยู่ บางคนอยากเป็นนักเดินทางรอบโลก เป็นครูที่ได้ดูแลเด็กๆในโรงเรียนเล็กๆ เป็นแม่บ้านที่ได้อยู่ในบ้านเลี้ยงดูลูกและสามี ทุกๆความฝันนั้นยิ่งใหญ่และมีคุณค่าไม่ต่างกัน เพราะเราเกิดมาแตกต่างกัน เพื่อที่จะเป็นตัวของตัวเองในแบบของใครของมัน ทิ้งท้ายกันสักนิดนึงนะคะคุณผู้ฟังกับคติที่จะทำให้คุณผู้ฟังนั้นฉุกคิดได้เป็นประโยคสั้นๆฝากทิ้งท้ายไว้ตรงนี้กันนะคะเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆคนในการทำงานแล้วก็สู้ชีวิตกันต่อไปค่ะทิ้งท้ายกับคติหนึ่งประโยคสุดท้ายกับประโยคที่ว่าใครไม่ได้ดีไปกว่าเราและเราก็ไม่ได้ดีไปกว่าใครสวัสดีค่ะ